มาดูนะฮะ เรื่องของโครงสร้างราคากันนะครับว่าบน The Ghost Signal เนี่ย มันบอกอะไรต่อจากนี้ไปนะฮะ เอ่อเรา เราคงมามอนิเตอร์กันที่ทองคำก่อนนะครับ เอ่อบน time frame สามสิบนาทีนะฮะทองคำเมื่อคืน สร้างเอ่อ บี โอ เอส นะครับคือการ break of structure ของราคาขึ้นมานะครับ ก็คือบริเวณเอ่อเหนือขึ้นมาจาก สามสิบแปดจุดสอง นะครับ เราก็เห็นการพุ่งขึ้นขึ้นมาอีกประมาณสี่สิบกว่าเหรียญนะฮะ ขึ้นมาอยู่ บน time frame สามสิบนาทีคือแถวบริเวณของตัว แอล อาร์ บนนะครับ งั้นบริเวณดังกล่าวนะฮะ เอ่อจะเป็นจุดของการพักตัวช่วงสั้นๆของ time frame สามสิบนาที เพราะว่าบน time frame สามสิบนาทีมันเกิดตัวคำสั่งมอน นะครับของตัว แมค ดี ที่เกิดขึ้นงั้นการย่อตัวลงมาเท่าไหร่ นะครับเราคงต้องใช้ time frame สั้นเป็นตัวกำกับนะฮะ ขออนุญาตนะครับลงไปที่ time frame สิบห้านาทีอีกทีหนึ่ง นะครับงั้นจดนะฮะ คนที่เทรดทองคำ time frame สิบห้านาทีบอกว่าการถอยตัวลงมาจะอยู่บริเวณสองแนวนี้นะฮะที่เกิดขึ้น นะครับของทองคำก็คือสี่สองหกหนึ่ง กับสี่สองสี่หก นะครับ เมื่อสักครู่ time frame ห้านาทีเราเกิดคำสั่ง แมค ดี ขึ้นมานะฮะ ของการกลับตัวขึ้นมางั้น สี่สองหกหนึ่ง นะครับต้องรับให้อยู่ ถ้ารับอยู่เราจะเห็นการ rebound ขึ้นของตัวทองคำต่อเนื่องอีก เพราะคำสั่งห้านาทีเริ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วมอนเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทางบ้านเห็นชัดๆนะครับเราเห็นคำสั่ง แมค ดี ขึ้นมาแล้ว งั้นสิบห้านาทีพยายามจะยืนยันกำลังเปิดปิดอยู่นะฮะ หมายว่าหมายความว่าคำสั่ง แมค ดี กำลังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่าง สี่สองเจ็ดสอง ถ้าจะให้ทองคำขยับขึ้นได้ นะครับ การชุดของคำสั่งที่เกิดการยืนยันของ แมค ดี ต้องเหนือกว่า สี่สองเจ็ดสอง นะครับงั้น รอดูจนการยืนยันของคำสั่งที่เกิดขึ้นนะฮะเราก็จะเห็นการขึ้นต่อเนื่องของตัวทองคำไปที่ สี่สองแปดห้า แล้วก็ สี่สองเก้าสอง นะครับส่วนจะทะลุไปเร็วกว่านั้น เราคงต้องใช้ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับในการกำกับกลับมาดู time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะฮะอุมอนหรือสองชั่วโมงก็ได้ เรายังเชื่อว่า target ของการขึ้นไป test สี่สองแปดห้าสำหรับวันนี้กับ สี่สองเก้า กว่าจะเกิดขึ้น เราจะมีแนวต้านอีกแนวนะฮะ สี่สามศูนย์ห้า กับ สี่สามสองสอง ที่เกิดขึ้น นะครับ วันนี้ เจ้ามือรายใหญ่จะหลอกกิน stop loss อีกหรือเปล่านะครับในขา short ที่เกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราจะเห็นนะครับวิธีการการเทรดของรายใหญ่ก็คือการเทรดยังไงฮะม่อน กลับมากินขา long อีกครั้งหนึ่ง ต้องจำให้ดีนะฮะ ใครตามผมมาตลอดเวลาใครตามวิธีการเทรดนะครับ เรากำลังจะเจอข้างหน้านะครับก้าวย่างของการขึ้นไป สี่พันสามร้อย นี่เราจะเห็นการกลับตัวถอยลงมาของทองคำที่เกิดขึ้นอาจจะถอยลงมาระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เหรียญหรือ เก้าสิบ เหรียญที่เกิดขึ้นนะครับก็จะกลับมาอยู่ในบริเวณที่เกิดขึ้นนะฮะแถว สี่สองสองห้า สี่สองสองสี่ อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับงั้น target เป้าหมายเนี่ยต้องระวังนะครับเรากำลังจะขึ้นไปถึงบริเวณโซนที่เกิด killing zone นะครับงั้นการขยับขึ้นไปนะครับระวังนะครับรายย่อยนะครับเอ่อจะหลอกเม่าขึ้นไปกินนะฮะแล้วก็ตบกลับลงมานะครับแล้วก็ให้ทุกคน panic ตกใจนะครับปิด stop เอ่อ stop loss ของขา long ที่เกิดขึ้นงั้นข้างหน้าระวังนิดนึงสำหรับคนที่เปิดขา long อยู่เพราะตอนนี้กินกิน stop loss ขา short ไปแล้วงั้นวิธีการเทรดของรายใหญ่ต้องอ่านให้ออกนะครับงั้นแนวที่ระวังที่สุดคือเหนือกว่า สี่พันสามร้อย ไปแล้วถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะครับระมัดระวังระมัดระวังก้าวย่างให้ดีๆนะครับจะถูกตบลงมากินนะครับเพราะตอนนี้ถ้าเขาจะดึงขึ้นไปก็เป็นวิธีการวางเหยื่อหรือการวางกับดักข้างหน้านะครับให้รายย่อยหรือเมาติดใจในขาลองที่เกิดขึ้นไปนะครับงั้นระวังการพักตัวข้างหน้านะบริเวณเหนือกว่า สี่พันสามร้อย นะครับยืนยันว่าต้องระวังอย่างนั้นนะครับแล้วถ้าเรามองรูปแบบโครงสร้างของราคาที่เกิดขึ้นอธิบายนิดหนึ่งถ้าวันนี้เราเทรดบนกระบวนท่าของการเทรดจำได้ใช่ไหมฮะคุณมอน
ค่ะ
ตามคำสั่งของตัวชุดของคำสั่งที่เกิด แมค ดี บริเวณดังกล่าวจะเป็นจุดซื้อตลอดที่เกิดขึ้นนะครับงั้นตอนนี้ถ้ากองคำสั่งยังไม่เกิดขึ้นหรือคำสั่งไม่เกิดขึ้นคนที่ถือหน้ารองไว้อดทนนิดนึงกอดแน่นๆไม่ต้องรีบร้อนแต่ห้ามถอยหลุดลงมาเท่านั้นเองที่สี่สองกว่านะครับงั้นบอกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ทางจะเป็นแบบนี้ที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
โอเคเคลียร์นะครับ
ค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งค่ะตัว Silver ไอ คิว เอ็กซ์ เอส แอล ค่ะ
ได้ครับ ไอ คิว เอ็กซ์ เอส แอล นะครับอ่าได้ได้
S อ่า
Silver เป็นยังไงกลับมาดู Silver นะครับ Silver จะต้องเดินไปคู่กับทองคำนะฮะ งั้นการเหนือกว่า หกสิบห้า บาท หกสิบ หกสิบห้า เหรียญนะของ silver นะครับ การเหนือขึ้นไประมัดระวังนิดหนึ่ง หรือ หกสิบหก ห้าสิบ แถวนี้นะฮะ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ห้าสิบ นะครับ งั้นระวังนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นกับดักข้างหน้าของคนที่เทรด silver นะครับ งั้นถ้าทองคำเริ่มย่อตัวเห็นท่าไม่ดีระวังนิดหนึ่งนะครับ ของตัว silver ที่จะปรับตัวตามลงมา พอเรามาดู time frame สั้นๆ silver ยังมีคำสั่ง แมค ดี เกิดขึ้น อ่า คุณม่อนเราย้ำนะฮะ
ยังไปต่อใช่ไหมฮะ
คำสั่ง ยังไปต่อนะครับ งั้นระวังพิกัดว่าเหนือกว่า หกสิบห้า จำได้ใช่ไหมฮะ หกสิบห้า เหรียญหรือ หกสิบหก เหรียญ ตรงนี้การขึ้นไปต้องเบาลงนะครับ ต้องเบาลงนะฮะ เพราะว่ามันจะไปเข้าบริเวณแนว
ค่ะ
clearing zone กับตัว cluster ข้างบนนะครับงั้นเวลาบนมากๆ
ค่ะ
เราไม่ตามเล่นมอน อีตอนอยู่ล่างๆ ต้องตามเก็บ ตามเก็บยังไง หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบ ตามเก็บจากไหน แมค ดี ของคำสั่ง cluster ของคำสั่ง เพราะเวลาเกิด cluster หรือ major cluster ที่เราสอนในรายการนะฮะ การเกิด major cluster ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่ minor cluster จะเกิดในช่วงของการพักฐานทุกครั้ง จังหวะนั้นคือจังหวะของการกลับเข้ามาของการช่วงของการพักฐานของราคา แต่ major cluster อย่างตอนตัว
ค่ะ
silver ลงมา หกสิบ เหรียญเนี่ย คุณม่อน มันเป็นอะไรที่แหมเขาเรียกสวยงาม สวยงามนะครับ อันนี้เป็นท่าหากินของเรานะฮะ งั้นเวลากลับขึ้นไปแล้วไปเจอ cluster บนของตัว silver ออกตามจังหวะ ออกตามสัญญาณ นี่คือระบบการเทรดตามตำราที่เกิดขึ้น โอเค เคลียร์นะฮะม่อน อ่าชัดเจนนะครับ
ค่ะ ต่อ
อ่า
ค่ะต่อไปบิตคอยค่ะ
เราไปดูบิตคอย เอา time frame สามสิบ นาทีนะฮะม่อน รอบของบิตคอยที่เราเทรดกันอยู่นะครับ เวลาฟัง The Ghost ต้องจดนะฮะ เพราะว่าเวลาบิตคอยเกิด cluster ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะโซนไหนหรือการแตะ งั้นบิตคอยระวังนิดนึงข้างบนเราจะเจอที่ เก้าหมื่นสี่พัน กับ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าไม่ผ่านบน time frame สั้นบิตคอยจะเข้าเขตทุ่งสังหารสั้นๆของตัว cluster บน time frame สามสิบ นาที เข้า time frame ไหนออก time frame นั้น งั้นจุดซื้อของบิตคอยดีที่สุด cluster ด้านล่าง งั้นเวลาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่น บิตคอยเราจะเห็นการ rebound จะ rebound ได้ขนาดไหน หกสิบเอ็ดจุดแปด สามสิบแปดจุดสอง ที่เกิดขึ้น งั้น บิตคอยน์ห้ามย้อนลงมาที่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ หรือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บิตคอยน์ก็จะเป็นการพักตัวอีกครั้งเพื่อจะขึ้นไปเบรกหรือสะสมกำลังนะครับ งั้นในแต่ละบริบทระวังนิดนึง บิตคอยน์เราเห็นการ เอ่อ เขาเรียกฮะ การกวาด รายย่อยออกไปตรง เก้าหมื่นสี่พัน เห็นไหมฮะ ตรง cluster ด้านบน แล้วก็กลับลงมาที่ แปดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่นแปดพัน แล้วก็ตีกลับขึ้นไป งั้นเวลาเจ้าใหญ่เจ้ามือนะฮะ เวลาเขาล้างแต่ละรอบ เขากวาดรายย่อยแต่ละรอบ เราอย่าไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะฮะ จะถูกกวาดไปด้วยนะครับ งั้นจังหวะของการเทรดเหนือขึ้นไปให้ดูโซน กรอบของ linear regression เหนือขึ้นไปให้ไปดู time frame ใหญ่ขึ้น ว่าคำสั่งนะฮะ ของการปิดหรือการขายเกิดขึ้นหรือยัง เคลียร์นะครับ Bitcoin จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
Ethereum นะฮะ Ethereum ก็ไม่ได้ต่างกันคุณม่อน ถ้าวันนี้เรายังยืนยันเรื่องของเครื่องมือนะครับ เราก็เห็นว่าโซนของ cluster ที่เกิดขึ้นของ Ethereum บริเวณ สามพันสามร้อย
ค่ะ
กับ สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย เป็นจุดขายเพราะการหลุดออกไปนอกกรอบแล้วเกิด cluster จุดซื้อของ Ethereum ที่ดี cluster ด้านล่าง แมค ดี ที่เกิดขึ้น งั้นเวลา Ethereum ลงมาแถวประมาณ สามพัน สามพัน ต้นต้น สามพันหนึ่ง Ethereum ยัง ยัง ยังเห็นแววของการขยับมากกว่า Bitcoin นะคุณม่อน ถ้าเชียร์ว่าใครกำไรจาก
ค่ะ
Bitcoin ให้ย้ายเงินลงทุนกลับเข้ามาอยู่ใน Ethereum มากกว่า เพราะ Ethereum กำลังจะเกิดอะไร ผมจะเขียนให้ดูนะฮะ Ethereum กำลังจะเกิด Base of Structure ข้างหน้าที่เกิดขึ้นบริเวณ สามพันสามร้อย แล้ว Ethereum จะวิ่งนะฮะ จะพุ่ง งั้นเราเห็นโครงสร้าง Ethereum แล้วเนี่ย การเทรด Ethereum ได้เปรียบมากกว่า ความแข็งแกร่งของ Ethereum มีมากกว่า Bitcoin ที่เกิดขึ้น งั้นถ้าคุณกำไรหรือล็อกกำไรแล้วหรือ Take Profit จาก Bitcoin แล้ว ย้ายเงินมาเทรด Ethereum ต่อคุณจะได้เปรียบนะครับ
ค่ะ
อ่า งั้น Ethereum ถ้าเบรก สามพันสามร้อย ได้ เราจะเห็น Ethereum ที่ สามสี่ห้าเจ็ด นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าสำหรับ Ethereum นะฮะ การพุ่งขึ้นไป แต่ต้อง break of structure ตรงนี้ให้ได้ สามสามหนึ่งเจ็ด ให้ได้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปดู
เรามาดู
เอสห้าสิบ Series Z สองห้า
เอฟห้าสิบ Series Z บน
ค่ะ
Time Frame สามสิบนาทีให้ดูอย่างนี้นะฮะ ถ้าคำสั่ง แมค ดี ของตัว Series Z ของ ที เอฟ เอ็กซ์ ยังเกิดคำสั่ง แมค ดี ขึ้น งั้นการ rebound ที่เกิดขึ้นหรือการแกว่งตัวที่เกิดขึ้น เราต้องเห็นการปีนขึ้นไปสร้าง Break of Structure นะครับ แปดสามหนึ่ง ให้ได้ แล้วยืนอย่างแข็งแกร่งนะครับ เราก็จะเห็น แปดสามหก แล้วก็ แปดสี่ห้า นะครับ ของตัว เอ่อ แซด สองห้า ที่เกิดขึ้น ถ้าไม่ผ่านแปดสามหนึ่งหรือแปดสามสอง เราก็จะเห็นการปรับตัวหรือพักฐานราคาหรือสะสมกำลังที่แปดสองแปดหรือแปดสองสี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นงั้นเวลาชนคุณม่อนสังเกตไหมฮะ เวลาตัว ที เฟก แซด สองห้า ชนทุกครั้ง ไม่ยอมไม่ยอมผ่าน แปดสี่สาม แปดสี่ห้าเนี่ย นะครับแต่กรอบล่างของมันเห็นไหมฮะ พอเวลาลงมาแปดสองกว่าหรือแปดต้นๆนะครับแต่ตอนนี้ ยังสบายใจและอุ่นใจว่าเราจะเห็นทีเฟกวันนี้เริ่มทะยานหรือเริ่มพุ่งขึ้นไปนะครับขอให้ขึ้นไปทดสอบผ่านที่แปด แปดสามสองหรือแปดสามหนึ่งให้ได้ วันนี้เราเห็นแนวตั้งหน้าที่แปดสามหกแล้วก็แปดสี่สามนะครับแล้วค่อยดูบริบทต่อไปโอเคใครถือลองแซดไว้ แอบยิ้มเล็กๆไม่ต้องยิ้มมากๆนะฮะค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเทรดโอเคครับ หุ้นการบ้านนะครับ แหม ผมเชียร์สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ออกนะฮะตรงกับวันหยุดนะครับผมยังให้น้ำหนักแล้วก็มองตัวบางจากอยู่คุณม่อนเพราะบางจากเนี่ย
ค่ะ
จุดบริเวณดังกล่าวของตัวการเกิดขึ้นคำสั่งของบางจากที่เกิดคลัสเตอร์เมื่อช่วงลงมาแถวยี่สิบหกบาทเนี่ย แม็กยังไม่ได้ถูกทำลายคุณม่อน งั้นเวลา แม็กดี ไม่เกิดถูกทำลายแล้วก็วันสองวันนี้เราเกิด แม็กดี ครั้งหนึ่งแถวยี่สิบหกห้าสิบเห็นไหมฮะ แม็กดี ยังค้างอยู่แสดงถึงอะไรฮะ แนวโน้มทิศทางบริเวณโซนที่ต่ำของตัวบางจากแถวยี่สิบ ยี่สิบหกบาทห้าสิบยังน่าสนใจ ถ้าสามารถปีนขึ้นไปยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบได้ยี่สิบแปดได้เราจะเห็นการกลับตัวอย่างจริงจังของตัวบางจากที่เกิดขึ้นงั้น ใจเย็นๆลุ่มๆรอจังหวะ เพราะเราเทรดตามเครื่องมือ นะฮะถ้าคำสั่งตัว แม็กดี ไม่ถูกทำลาย เราจะเห็นบางจากเดินหน้าขึ้นไปอีกนะครับ target ยังอยู่ที่ ยี่สิบแปดห้าสิบ กับ ยี่สิบเก้า นะฮะ โอเค เอ่อ จะเอาตัวไหนอีกม่อนคอมเซเว่นไม่เลวนะคุณม่อน สัปดาห์ที่แล้วยังยืนยันไม่ยอมลงมาให้เทรดเท่าไหร่ไม่ยอมเห็นไหมฮะ เวลาเราเทรดเราดูอะไรบ้าง เราดูคำสั่งของ แม็กดี คอมเซเว่นเราเกิด แม็กดี double ซ้อนกันนะครับคำสั่ง แม็กดี ซ้อน แม็กดี งั้นทุกคำสั่งของตัว แม็กดี ที่เกิดขึ้น เริ่มเห็นอะไรฮะแรงซื้อที่เกิดขึ้นนะครับงั้นเป้าหมายคอมเซเว่นเรายังตั้งไว้อยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสามนะฮะแล้วก็ยี่สิบสี่บาท จะเห็นการ rebound หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ช่วงราคาแถวบริเวณนี้เป็นช่วงที่น่าติดตามน่าสนใจนะครับเพราะมีคำสั่ง แม็กดี แม็กดี ขึ้นมา ซ้อน แม็กดี สองครั้งนะฮะแสดงถึง มีคนแอบเก็บ นะฮะมีคนแอบสะสม แต่ไม่เปิดตัวไม่บอกให้คนรู้ถ้าไม่ดูเครื่องมือเคลียร์นะฮะกระซิบไว้แล้วกันคอมเซเว่นดูดีๆนะครับโอเคครับอ่าเออตอนนี้แซดขึ้นมาแล้วคุณม่อนแปดสามหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะแปดสามหนึ่งขึ้นมาแล้ว
ทะลุแล้วทะลุแต่ยืนให้ได้ภายในกี่แท่งไหนฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องก็ก็ยืนให้ได้จนกระทั่งนี้ฮะคุณม่อนคำสั่งชุดของคำสั่งบนเครื่องมือตัว
ค่ะ
Signal ของ The Ghost เนี่ยมันจะต้องตอกย้ำอีกหลายๆเครื่องมือที่จะบอก confirm นะครับมันจะมี เอ็ม เอ วี นะครับ เอ็ม เอฟ ไอ ขึ้นมางั้นถ้าราคาจะขยับขึ้นจริงนะครับชุดของคำสั่งจะต้องยืนยันเพราะมันถูกวางด้วยระบบของการทับซ้อนของคำสั่งที่เกิดขึ้นถ้าจะไปจริงคำสั่งจะต้องขึ้นมาต่อเนื่องแต่ถ้ามันไม่ไปจริงหรือมันขึ้นไม่ได้สุดท้ายคำสั่งขายที่จะเป็นเรื่องของละฮะ hammer ก็ดีนะครับ engulfing ก็ดีก็จะเกิดขึ้นงั้นเวลาเราเทรดเราจะสังเกตอยู่สองเรื่องว่าเด้งแรงหรือ rebound แรงไม่แรงนะครับงั้นคำสั่งมันจะบอกล่วงหน้าว่าเฮ้ยไปไม่ไกลไปไม่ไกลเราต้องรีบปิดถ้าไปไกลถือต่อคำสั่งขึ้นมาสอบยันถือต่อไปอีกไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรนโอเคเคลียร์นะฮะงั้นเรากลับมาดูอะไรอย่างถ้าตัวชี้วัดตัวที่จะช่วยให้เซ็ตมันจะไปไม่ไปผมให้ดูเดลต้าทำไมต้องให้ดูเดลต้าเพราะว่าถ้าตลาดจะกลับขึ้นจริงตัวเดลต้าต้องเกิดคำสั่ง แมค ดี จดไว้นะครับแล้วใครจะกล้าเทรดตามตรงบริเวณดังกล่าวนะครับงั้นแนวรับของตัวเดลต้ามีอีกแนวหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทงั้นหมายความว่าอะไรเดลต้าต้องห้ามหลุดหนึ่งร้อยแปดสิบหกเด็ดขาดถ้าหลุดหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะครับเราจะต้องติดตามเดลต้าไปอยู่ที่แถวบริเวณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทถ้าเราอยากเห็นตลาดเห็นการกลับตัวเห็นการ rebound หรือการขึ้นจริงๆบริเวณดังกล่าวจะเป็นโซนของเดลต้าที่ทำให้เดลต้าสามารถ rebound ได้จดไว้ดีนะครับหนึ่งเจ็ดสี่เดลต้าไม่ได้เหมาะกับทุกคนเหมาะสำหรับคนที่กล้านะครับแล้วก็มีความรู้แล้วสามารถติดตามได้แต่ถ้าเดลต้าชูกลับขึ้นมาตัว ที เฟก กับตัวเซ็ตจะขยับบวกขึ้นไปค่อนข้างพอสมควรงั้นเดลต้ามีเงื่อนไขห้ามหลุดหนึ่งแปดหกแนวรับที่สำคัญเป็นหัวใจแล้วเกิด cluster เดลต้าอยู่หน้าหนึ่งเจ็ เจ็ดสี่ งั้นช่วยกันภาวนาให้เดลต้ากลับขึ้นไปเพื่อเซตและทีเฟกดีขึ้น โอเคครับเป็นการสะท้อนภาพใหญ่เชิญฮะม่อนฮะอ่ามีคำถามไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ก็หุ้นติดตามของพี่เดอะโกสก็มีบางจาก
ครับ
แล้วก็คอมเซเว่นแล้วก็เดลต้า
คอมเซเว่น อ่าเดลต้าให้ตามดูเป็นน้ำจิ้มเป็นกรณีศึกษา
อ่า ได้ค่ะ
นะครับ อืม
โอเค ต่อไป บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ บี ดีเอ็มเอส
บีดีเอ็มเอส นะครับอ่าถ้าจำได้นะครับหลายคนถามผมเรื่อง
คำถามนะฮะ
บี ดี เอ็ม เอส ผมก็บอกว่า ถ้าการที่รายใหญ่มีการทำ Big Lot หรือมีการยกกันหลังจากที่ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วช่วงนั้น จำได้นะฮะ เพราะเราเรื่องเล่าเรื่องจริงงั้นการลงมา ถ้าตัว บี ดี เอ็ม เอส เกิดคลัสเตอร์ชัดไหมฮะ ของราคาเกิดคำสั่ง แมค ดี ที่เกิดขึ้นบริเวณ สิบแปดบาทสามสิบ แล้วถูกจูงกลับไปที่ สิบเก้าบาทกว่านะครับ สิบเก้าบาทห้า แล้วก็ทุบลงมาใหม่ นะครับ แสดงว่ารายใหญ่กำลังเริ่มนะครับที่จะสะสมมากขึ้น เพราะว่าแกป มอนฮะในหลักการของรายใหญ่ที่เรามองเนี่ย ถ้าแกปสั้นๆเขาไม่กินนะคุณมอน เพราะมันไม่คุ้ม
ค่ะ
งั้นการดึงขึ้นไป เอากำไรเล็กน้อยเขาก็จะดูว่า ไอ้ตัวที่ ไปล็อกกำไรข้างหน้าเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนงั้นบริเวณยี่สิบบาทยี่สิบหรือยี่สิบบาทสี่สิบเนี่ยจะเป็นโซนสำคัญที่เขาจะไม่บุกกลับขึ้นไป นะครับไม่จำเป็นต้องรีบปะทะ นะฮะงั้นบริเวณยี่สิบบาทหกสิบ
ค่ะ
ยี่สิบบาทแปดสิบระวังนิดนึงนะครับจะเป็นจุดย่อของตัวเอ่อ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะ
เพราะยังไงเสียอย่าลืมบริเวณแถว สิบแปด หก สิบแปด สาม แถวเนี้ยเขาเก็บสะสมมาตลอด นะครับแล้วตอนนี้ ต้องรีบร้อนหรือกลัวขนาดนั้นนะไม่ต้องเพราะคำสั่ง
อืม
แมค ดี ของตัว เอ่อ บี ดี เอ็ม เอส ยังคงอยู่นะฮะ ยังไม่ถูกทำลาย แมค ดี ยังไม่ถูกทำลายยังไม่มีคำสั่งให้ขายนะครับ งั้นถ้าจะขายไปตั้งรอที่ยี่สิบบาทสี่สิบ ยี่สิบบาทหกสิบตรงนั้นนะครับแล้วจะล็อกกำไรก็ล็อก แล้วก็รักจริง ก็ จะขอแต่งก็ย่อลงมาแล้วกลับเก็บเข้ามาใหม่ นะครับ
ค่ะ
งั้น
ไป
ตอนนี้
ค่ะ
ให้เดินตามสัญญาณมากกว่านะครับ
ค่ะ
โอเค
ซี พี Axtra ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ
ซี พี Extra ไม่เลวนะฮะผมก็แอบดูกราฟอยู่เหมือนกันเพราะคำสั่งมันเริ่มขึ้นมาแล้วคุณม่อน เห็นไหม คำสั่งมันเริ่มขึ้นมาแล้ว งั้นไอ้กองของคำสั่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราน่าติดตามแสดงว่าคนถามเนี่ยนะฮะน่าจะใช้เครื่องมือ ก็ไม่เลวนะครับแต่เนื่องจากเป็นหุ้นที่ใหญ่และหุ้นที่หนักพอสมควร นะครับ ความพะวงหรืออะไรก็ตามนะครับ อาจจะขึ้นพร้อมกับตัวเดลเอ่อเดลต้าที่ขยับขึ้นมานะครับ ต้องอาศัยตัวอื่นเข้ามาช่วย แต่ถามว่าสะสมได้ไหม เรามีคำสั่ง เอ็ม เอ ซี ดี ที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเองเป้าหมายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง นะฮะคำถามมานะครับ ถ้าจะไปได้สวยจริงก็ สิบแปด นะครับ แต่ยังไงเสียตอนนี้ก็นะครับ รอ mood ตลาด รอบรรยากาศรอบตัว รอถึงปัญหาเรื่องชายแดน ความยืดเยื้ออะไรก็ตาม ตลาดเราคงต้องต้องรอบางเรื่องนะครับสำหรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น งั้นใจเย็นๆนิดนึงอาจจะไม่เคลื่อนตัวเร็ว แต่ถามว่าราคานี้อยู่ในโซนต่ำไหมต่ำซื้อได้เปรียบไหมได้เปรียบ แต่ถือไหมต้องอดทนนิดนึงนะฮะสำหรับคำถามตัว ซี พี Extra ครับ
ค่ะอ่าก็หมดแล้วนะคะ
ครับ
ไอ วี แอล อีกตัวหนึ่ง
ไอวี
ค่ะ
แอล ไอ วี แอล ขออนุญาตนะครับ ขอลบขยายให้ทุกคนทั้งบ้านได้เห็นชัดๆ บนโครงสร้างราคานะครับ
ถูกนะ
ไอ วี แอลห้ามหลุด
เบาเบาไหม <laughs>
ห้ามหลุด สิบสี่จุดเจ็ด นะฮะ
เจ็ด
แต่หนีไม่พ้นนะคุณม่อน เพราะ ไอ วี แอล เขาจะตั้งใจทำแบบนี้นะครับ
อืม
สิบสี่ หก สิบสี่ เจ็ด เนี่ยเราจะเห็นอย่างนี้นะครับ ถ้ากราฟเป็นรูปแบบนี้ ตอนนี้คำสั่งขึ้นมานะครับ เขาพยายามยันอยู่นะฮะ จะยันอยู่ไหมห้ามย้อนกลับไป สิบสี่ หก เคลียร์นะฮะคำสั่งไม่ดีขึ้น ไอ วี แอล อาจขยับขึ้นตามบ้าง แต่ ไอ วี แอล จะไปติดที่ สิบห้าบาทเก้าสิบ แต่ถ้า ไอ วี แอล อยากจะพุ่งขึ้นจริงๆ ไอ วี แอล ต้องทำ springboard นะคุณม่อนต้องเจอคุยกับผมหลายทีแม้กระทั่ง บี ดี เอส จำได้ไหมฮะ ผมเห็นโครงสร้างแถว ยี่สิบ ผมบอก บี ดี เอส มันต้องทำ springboard เพื่อขยับขึ้น การที่ทำให้หนึ่งนะฮะ กวาด กวาดรายย่อยที่ panic หรือตกใจเก็บกลับเข้ามาได้ต้นทุนที่ต่ำ แล้ว Market Maker จะดึงกลับทันที งั้น ไอ วี แอล นะครับ ถ้าจะยืนได้นะครับ ห้ามหลุด สิบสี่หก ถ้าหลุด สิบสี่หก เราจะเห็น ไอ วี แอล ลงมา สิบสาม กว่า แล้ว ไอ วี แอล จะดึงกลับขึ้นไปตรงนู้นนะครับ นะฮะ งั้นเป้าหมาย ไอ วี แอล อยู่ที่ สิบหก บาทนะครับ เป็นอะไรก็ตามที่ควรจะล็อกกำไรนะฮะ งั้นจดไว้อี The Ghost พูดเรื่อง ไอ วี แอล งี้ว่าจะทำ springboard เหมือนอย่าง บี ดี เอส ชาวก่อนแถว ยี่สิบ สิบเก้า บอกเดี๋ยวมันต้องทำแน่ เห็นไหมฮะ แล้วเลิกถึงลงมา สิบแปด สาม แล้วก็ดึงกลับมาตอนนี้จะ ยี่สิบ ละ โอเคครับ นะฮะ
ค่ะ ต่อไปเอ่อกราฟ Energy นะคะ
กราฟ กราฟถือว่าเป็นตัวที่แหม Market Maker เก่ง Market Maker เก่งคุณม่อนเก่งยังไง ไม่ให้หลุดเลย ลงมาที่แนว cluster เลย อย่ามาหลอกเก็บแถว สามสิบเก้า หรือต่ำกว่า เห็นไหมฮะ เขาไม่ให้ เพราะว่าอะไร Market Maker เขาคุมราคาไว้อยู่ ตอนนี้
อืม
ตัวกราฟกำลังทำ Wyckoff ช่วงระหว่าง สี่สิบ บาทกับ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ อยากเห็นวิ่งเร็วๆให้กราฟขึ้นไปเหนือ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เราจะเห็นกราฟขึ้นไป สี่สิบสองบาทห้าสิบ สี่สิบสาม บาท งานช่วงการทำ Wyckoff นี่คือการที่ Market Maker กำลังค่อยๆสะสมนะครับ ให้หุ้นนะฮะ เอ่อ เขาเรียกอะไร เอ่อ สะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บนะครับ แล้วค่อยดึงขึ้นกลับ งานกราฟคนที่ถือยาวๆ ให้รอ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ให้ผ่านไปได้นะครับ ถ้าผ่าน สี่สิบเอ็ดห้าสิบ ได้ไม่ขายนะฮะ ให้ไปวางขาย สี่สิบสอง ห้าสิบ สี่สิบสาม บาท เพราะว่ากำลังทำ Wyckoff ออกด้านข้าง เป็นการเก็บสะสมจาก
ค่ะ
Market Maker นะครับ สวยครับ รูปแบบแบบนี้แสดงว่าอะไร จุดต่ำสุดไม่เกิดขึ้นใหม่ ไม่เกิด lower low ของราคา บริเวณ cluster สามารถรับนะฮะ ก็ดูวิธีการแล้วกันครับว่า Market Maker เขาจะทำไงต่อ
ค่ะ
แต่อย่าให้เบรก
อืม
สี่สิบเอ็ดห้าสิบ อย่าขายตรงนั้นนะฮะ เด้งใส่หน้าเดี๋ยวหน้าแตกนะครับ นะฮะ ถือต่อ
ค่ะ
ถ้าเหนือ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถือต่อไปขาย สี่สิบสอง ห้าสิบ สี่สิบสาม ครับ สำหรับคนที่ถือกราฟอยู่ อดทนนิดนึงกำไรรอคุณอยู่ โอเคครับ
ค่ะ ได้ค่ะ พี่เดอะโกสขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราติดตามพี่เดอะโกสต่อในช่วงเอาใจไปเลยนั่นเองนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ เดอะบอนครับ ขอบคุณคนที่ติดตามด้วย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็เรื่องราวของ The Ghost Signal นะคะ นักลงทุนก็สามารถติดตามพี่ The Ghost กันต่อในช่วงเอาใจไปเลยช่วงเที่ยงนั่นเองนะคะ